นะ
สิมาถ่ายคลิปไอติมก็เลยย่อมลงจากรถ <laughs>
เอาไปลง YouTube อ่ะ
จ้าทำ YouTube กับเพจค่ะ
อ๋อ
TikTok ด้วย
อันนี้ติมสูตรมาจากนู่นเลยเดิมบางครับ
ที่ไหนนะ
เดิมบาง
เดิมบางอยู่ที่ไหน
อยู่สุพรรณ
ภาคกลางอ๋อ
ครับ
อ๋อมันเขียวอันนี้มันเขียวหนูนึกว่าใบเตยที่ตักมามันเป็นสีขาว
อ๋อขนมปังสีเขียวครับ
มันเขียวร่ม นี่มันเขียวร่ม
อ๋อครับ
<laughs> แบบนี้อันละเท่าไหร่คะพี่
15 บาทครับ
15 บาท ไอติมกะทิสด
หนูขอเปลี่ยนเป็นเอาขนมปังด้วย
เอาขนมปัง
ครับ
ไม่ได้กินนานแล้ว
พ่อค้าพูดเหนือด้วยมาทางบ้านน้าหมูเลยอ่ะ <laughs> น้าหมูก็สำเนียงนี้แหละ
คนเมืองเนอร์
ทำเองเลยใช่ไหมพี่
ครับปั่นเองครับ
โอ้ปั่นเองเลย
กะทิก็แพงต้องไปซื้อแต่บ้านเราไม่มีแล้วก็ลอกกินหมดครับ
อืม
ต้องไปซื้อในเมืองกิโลละ 120 บาท
เยอะแค่อันเดียวก็ใช้อีก แค่อันเดียวเอง
ตวงน้ำไปจากบ้านแล้วก็ไปให้เขา
พี่มันมีที่หนึ่งส่งถูกอะช่องจอมอะไปดูยัง
บีบให้ เขาว่าลูกละ50 บาทนะครับ
ตอนนี้เหรอ
เช่นเขาบอก
ไม่ถึง ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
นะ น่าจะมาจากฝั่งหนูแล้วมั้ง
ไม่ถึงเขาน่าจะเอามาแล้วอันนั้นน่ะ
ครับ
ราคาจริงมันอยู่ที่ประมาณลูกละ20 กว่าบาทล่าสุดที่หนูไปถามมาน่ะ
แค่นี้เนาะ
เอาอันนี้ด้วยกรวย
โอ้
อันนี้อันละกี่บาท
10 บาทครับ
10 บาทแบบนี้ล่ะ
10 บาทเหมือนกัน
อ๋อ10 บาทอันนี้
อันนี้20อันนี้15
20 15โอ้ เดี๋ยวนะเอานี้ก็ได้พี่
เอา15นะ
เอา15เปลี่ยนใจเปลี่ยนใจ
ครับเปลี่ยนใจได้ครับ
<laughs> ได้เยอะกว่าเดิมด้วย
นี่ก็ดี ง่ายดี
โอ้พ่อค้าคล่องแคล่วมาก <laughs> ร้อนอย่างนี้น่าจะขายดีเนาะพี่เนาะ
ครับพอค่ายได้อยู่ครับ ค่ายให้ที่ตุลินต้องบอกกับเขาว่าใส่ปลาเหาะด้วยครับ
<laughs> ใส่หม้อด้วย
เพราะว่าคนแถวนี้เขาชอบกินปลาเหาะ
<laughs> เข้าใจพูดนะพ่อค้าไอติมใส่หม้อ
ครับ
จะได้นัว
ครับจะได้นัวนัว
ขาดชูรสนะ
ครับ บางคนบอกให้ใส่ข้าวคั่วด้วยอีกนะ
<laughs>
ผมบอกใส่แค่ปลาเหาะก็พอแล้ว45 50
ต้องทำไอติมสูตรลาบด้วยส้มตำด้วย <laughs> รสลาบรสส้มตำเหมือนอะไรนะเหมือนขนมเหรอ
ครับ มีขนมแต่อะไรนะผักตรงผักไก่วันนี้ก็พัฒนา
จ้ะ
ก่อนครับ
ไปแล้วจ้าขอบคุณค่ะ
ขายดีขายดีเหมือนกันครับ
ค่ะ นี่ของข่อย15 บาทค่ะพี่น้อง15 บาทให้เอาให้เบิ้ง เต็มโจกเลยจ้า ในของหนู
ของพ่อใกล้หมดแล้ว
เออของพ่อกินเร็วว่ะไอ้ยังวะ
นี่เขาไปนั่งกินเขาไปนั่งชิมอะไรไม่รู้
แซ่บไหม
เซฟอีหลี
อ้าวตาโอนหมดแล้ว วู้ยังวะ
ยังไม่ได้กินเลย
ไม่ต้องตัวเองกินหมดแล้วจะมาบอกยังไม่ได้กินเลยว้าถึกแสเดี๋ยวนี้ล่ะ มาเด้อพี่น้องกินไอติมน้ำกันเด้อจ้า